ใช่
สติเว้ยเหี้ย
เหี้ยตายตีนพวกกู
พี่เวอร์พี่เวอร์
พี่ทาวเวอร์
พี่เวอร์น้ำตาลอะของเราน้ำตาลอะของเราไอ้เหี้ยกูลงก่อนทำไมโห
มึง ไม่มึงฮะมึงพอมึงสติหน่อยมึงให้เกียรติเขาเขามาให้เกียรติเราช่างมันมึงให้เกียรติเขาไป
เอเรียลอยู่ไหนอะ
ไอ้เวอร์เฮียกูบอกมึงแล้วพอขอไฟ
กลับมาบ้านแล้วเนี่ย
มึงห่วงบะมึงอย่าห่วงบะเกินน้อง
คอไฟคอไฟคอไฟอุ้ย
ไม่บัฟแล้ว
โอ้ยเฮียเซ็ตของไม่ทันนะเนี่ยกูบอกให้
ใครที่เพเพนกับเกาะถ้าใครมีเกินร้อยยังไม่ต้องไป
บ่าวสองสี่เจ็ดพี่
เซตนะคะ
กล่องซ่อมสิบเจ็ด
อย่ามือกันเด้อครับอีกเจ็ดนาทีนะ
นอนอะไรเงี้ย
ตัวปากด้วยนะคะ
เออ
เช็ครถบัสด้วยนะ
ทำอะไรได้พี่
อุ้มเลยอุ้มเลยไม่ต้องกลัวไม่โดนค่าปรับ
เช็คแล้วครับ เช็คแล้ว เช็คตั้งแต่เข้ามาแล้ว
ลุงเช็คให้หน่อย
ให้ให้ให้พรเฉยๆไม่ได้เช็ค
ลุงเช็คเช็คให้หน่อยเอาข้าวอยู่
ห้ามเจ็บห้ามตายนะอยู่ เวลาใกล้แล้วนะเนี่ยโหลดไว้ดีกว่าบีป่ะ
พี่ใหญ่โตอยู่ไหนอ่ะ
หน้าบ้านหน้าบ้าน
พี่ใหญ่ขึ้นรถด้วยไหมพร้อมก็ขึ้นรถรอเพื่อนไหม
เก็บไหมอะ
การเขามาถึงก่อนนะ
มันมันเล่นได้เลยเหรอพี่
ไม่เยอะนะครับ
สรุปเล่นที่ไหนอะพี่
น่าจะไม่พ้นหน้าบ้านเลยนะกูว่า
ล็อกรถแล้วนะ
ใครเสร็จแล้วก็ขึ้นรถไว้เลยนะแป๊บนึง
อืมอืม
พี่ไปกับใคร
พี่โจอยู่ไหน
พี่โซล่าอยู่ไหน
ในเดือนนี้มายัง
บ๊อบบี้พี่บ๊อบบี้ซ้าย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 พี่บ๊อบบี้
เดี๋ยวเราก็ไปรวมกันในที่ที่เราไม่ได้นัดหมาย
คันนี้
พื้นพร้อมกันเละ
ในบ้านเหลือเยอะไหมครับ
ครับ
หลายคนอยู่เกือบสิบ
บ้านอะไรเยอะ
ได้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 ครับ
ได้ไม่ต้องวนไงบางทีอะ
โอเคโอเค
โอเค
มี
พี่เมย์ไม่รู้อยู่ไหน
ใครมาแล้วขึ้นรถเลยใครมาแล้วขึ้นรถเลย
ฟังกูฟังกูฟังกู
บีทูขึ้นรถ
ไม่ต้องเบิกหรอกยังไม่ต้องเบิกหรอก
ฟังกูถ้ามัน
ใช่ครับใช่
น่าจะเล่นเลยนะเวลาเหลือแค่สามนาทีนะเตรียมความพร้อม
พี่บีซีอยู่ไหน พี่บีซีอยู่ไหน
อยู่นี่
เอาผม
ใครยืนบนรถอ่ะไม่ขึ้นรถสักทีอ่ะ
อันขาว
น้อง
ไอ เอ ดี เอ อี ดี อย่าลืมพกไปเยอะ
ขึ้นเราจะล็อกรถ
ผมเติมกระสุนแป๊บ ไม่มีเวลาเติมเลย
ทำตามที่คุยได้ เราจะเล่นง่าย
อืมแล้วเขาอยู่ไหน
พี่บีซีผมฝากด้วยนะครับพี่รักแชทอะ
เอ้ยมาจอดใกล้ๆกันมาจอดใกล้ๆกัน
ขอสามแยกไป
เปิดชาร์ติ้งด้วยนะ
อย่าลืมใช้ยงใช้ยาด้วยนะ
อืมอืมโอเค
ซ้ายซ้ายล้อม่วงขยับขึ้นมาหน่อย
โอเค
เดี๋ยวพี่แหลมจะพูดมันจะไม่ได้ยิน
สู้นะสู้นะ
ในบ้านหมดเลยใช่ป่ะออกมาหมดยัง
เต็มที่ครับ
มึงไม่ต้องกลัวมันทุกคนมึงไม่ต้องกลัวมันแค่นั้นแหละไม่ต้องกลัวมันมึงไหวมึงเชื่อกู
ครับพี่เวอร์
เหี้ย
ได้ครับบอลเวอร์ได้ครับบอลเวอร์
ไอ้เฮียกูสาเก็บเสียงมามึงไม่ไหวหรอไหวอยู่แล้วใช่ปะล่ะ
ไหว
ไหวไหวบ่ด่าไหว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 บ่ด่าไหวบ่ด่า
เฮียมึงไม่ต้องกลัวมันแค่นั้นแหละ
ผมก็สบายใจละ
ชิลมากเลยครับ
มันเรากี่คนนะพี่ใหญ่
ไอ้เหี้ยรถโลใครไม่เก็บ
โดนปล้นด้วยโดนโดนงัดด้วยอีกแล้วใคร
ทำทำเจ็ด
โดนงัดด้วยพี่
เข้ามาได้
ใครไม่เก็บรถ
ที่เข้ามาตอนเนี้ยนะ
อืม
มันมัน
มันออกไปไหนไม่ได้แล้วพี่
ตอนนี้เขารออยู่ลงสามแยกแล้ว ถ้าเราเลี้ยวขวาไปก็คือเจอเลยอะ
แล้วซ้ายพี่
ใช่กำลังจะพูดเลยว่าเลี้ยวซ้าย
อ่าเอาเอาโฟกไปก็ได้ โอไป
เขาบอกรถเขาเยอะจัด
ไม่ ต้องกลัวไอ้เหี้ยมันแบกเราหรอก
รถเขาเยอะหรอ
รถรถ
มึงชุบเพื่อนมึงฟังเว้ยฟังเว้ยมึงเอาศพเขากับมอยข้างหลัง แล้วมึงดูเพื่อนโฟกัสเพื่อนก่อน ชุบเพื่อนเอาศพเขามาไว้โซนหลังบ้านเรา แล้วอย่าลึกเกินข้างหน้าอย่าเล่นลึกเกิน
ครับ
อย่าอย่า
มันชอบเอาศพ
นะ
มันชอบเอาศพเพื่อนเราไปไว้ข้างหลังมันนะ
ไหวไหวไหวเรา
เล่นเป็นโซนนะเว้ยอย่าหิวเล่นเกินไปนะเว้ย
จับรถ
รถเจสันคือเซน
ไม้เล่นไม้เล่นตัวยืนนะโฟกัสรถเจสันเป็นหลักนะไม้เล่นตัวยืนก่อนนะแต่อย่าตีวงนัวมั่วนะขอร้อง
ใครอุ้ม
เล่นให้เต็มที่เล่นให้เต็มที่เหมือนที่มันรอรอมันยื่นอ่ะมึงจะได้บัฟมันแบบสุดผูอ่ะมึงเล่นให้เต็มที่แค่นั้นอ่ะ
ปืนช่วยโฟกัสปืนมันด้วยนะ
โอเคครับ
มึงมึงฟังนะเว้ยมึง call fight กันก่อนนะ call fight กันก่อนนะมันตายเมื่อไหร่
เดินสติเดินสติ
มันตายเมื่อไหร่ค่อยบัฟมึง call fight กันก่อนโฟกัส
เอาเลยเว้ยทุกคนเว้ย
ใครคาตีนเล่นได้อะคาตีนไปเลยนะ
ฟูเหรียญแล้วเมื่อกี้นะ
ช่วยโฟกัสปืนเขาหน่อยนะครับปืนรถประมูล
ดูศพมันด้วยนะว่าดูศพเพื่อนด้วยนะมันอุ้มไปอ่ะ
สองคู่นะสองคู่นะ
ดีเต็มที่
สามคู่เว้ย
ไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ออกไปสามแยกไหมออกไปสามแยกหรือออกไปซ้าย
สามแยกเขาอยู่สามแยกมึงไป
เซ็ตของเข้าช่องให้หมดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูนำให้เดี๋ยวกู
เช็คเช็คของในช่องเลยนะ
อันนี้
มาขึ้นมา
อันนี้คือเราชนเลยเหรอ
ชนเลยชน
มึงชนเลยThongSuk มึงชนเลย
เนินเนินเนินมันเนินนะแล้วมันเนินนะ
ซ้ายเลยพี่
โอ้รถเขาเยอะจังวะ
ระวังหลังนะประมูล
เขาเขาตรงบนเขาตรงบนบนเนิน
โฟกัสเลยพี่เจสันพี่
พี่
ประมูลมันอยู่หลังอะกูประมูลมันอยู่หลัง
แตก
รถเบนซ์
เราแตกมากตอนนี้เราแตกมาก
โฟกัสรถเจสันโฟกัสรถเจสันโฟกัสรถเจสัน
รถพี่เจสันนะเว้ยทุกคน
รถเรือ
เจสันรถเจสัน
รถพี่เจสันรถพี่เจสัน
มันล้มมันล้มมันล้มหนึ่ง
รถพี่เจสันเออรถแรงจัด
เจสันตั้งโซนเจสันตั้งโซนขอไป
พี่เจสันรถพี่เจสันเว้ยรถพี่เจสัน
อยู่ลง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 
พี่ลงพี่ลงพี่ลง
อยู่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 
ลงอยู่ลงอยู่
มันหลังมีมันหลุดอยู่หลัง
แกเลยเลยแกลงไปเลยเพื่อนเลย
กดไว้พี่เมื่อกี้ซีลง
ลงเลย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 ไอ้เชี่ยเอ้ยผมโลด
เอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนดิเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อน
คืนแล้วThongSuk คืนแล้ว
เฮ้ยกันไว้เหี้ยปากดีเนี่ย
โฟกัสเพื่อนเหี้ยจริงๆมึงโง่
ตายไม่ตาย
โง่อะไรมึงโง่อะไรมึงได้ไปชูเพื่อนด้วยสิชูเพื่อนด้วย
เล่นกับพี่แหลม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 มาเล่นกับยูเร็ว
โซนเราเราเล่นโซนเราเร็วอย่าลึก
ชุบอยู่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 
ดันไปสิดันไปดันไปดันไป
คานชิบหายเลยมึงอ่ะ
ตกไปหมดแล้วมึงใจตกไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควาย
ไหวอ้อยดันไปดันไปสิดันไป
ขึ้นมาดิซิก
โง่โง่
มึงอุ้มมึงเอามาด้วยมึงอุ้มเอามาด้วยอะไรอะไรอะไร
แล้วเป็นเหี้ยอะไร
มึงเอาไว้ตรงนั้นเราอะรถเจสันมึงเอาไว้เอาไว้รถเจสันไว้ยิงดิ มึงยิงมึงยิง
โง่
ดันไปสิดันไปไหว
จอก
มึงเลยตัวเพื่อนเยอะ
พี่ทูพี่ทู
เอาเอาเอามันไม่ไหวแล้วเนี่ย
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะหมดแล้วจะหมดแล้วดันไปคือดันไป
ดันไปดันไป
อะไร
ดันไม่ไหว
เหี้ยอะไรโง่โง่เหี้ยอะไรเหี้ยไอ้เหี้ยพวกมึงอะไม่ไหว มึงอะขยะไอ้เหี้ย
ขยะไอ้โง่ ตายเอากลับไปด้วยมันกลับไปด้วย
ไอ้เหี้ยเกมเดรัจฉานมันไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงมาเล่นดีมึงมาเล่นเอามันไม่หมดดีเอามันไม่หมดดีพวกเหี้ยเนี่ย
โง่เหี้ยไหวเปล่าไหวเปล่าไหวมโนว่ามึงอ่ะ
เหี้ยเงียบปากเลยนะเหี้ยเดี๋ยวมันตายเหี้ยเดี๋ยวมันไม่ตก
ไอ้เกมสว่างไอ้เหี้ยเกมสว่าง
มึงเงียบทำไมอ่ะ
ตายไปดิเก่งจะได้
เห็นรถป่ะ
ไม่มีอะไรเลย ชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไป ไอ้เหี้ยเสียงไปไหนหมดวะ
โดนยิงโดนยิง เบรกไหมเบรกไหมพี่แหลมหน่อย
มันจะล้วงเบรกไหม
โดนไว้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  โดนไว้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 
ไอ้มึงแลบเหล่เฮียอะไรวะ
เอ้ยมาเอาตัวนี้หน่อย
กดกดพี่โตนพี่โตนอยู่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 
นี่ยูเล่นยิงยิงยิงไหม
ที่ได้มาบ้านมันได้มาบ้านมันเลย
ยูเอาไปยู
พี่โตนซ้ำนะ เฮ้ยชนเหมือนกันครับชนเหมือนกันนะครับ
สับมัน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 
อันนี้ใครเพื่อนเรานี่ สวยสวยยูมันตายแล้วยูมันโง่ไอ้เหี้ยมันโง่ไอ้สัตว์
คุมเลยไฟด้วยคุมเลยไฟด้วยเดี๋ยวไล่เบลเลอร์ให้
ยายไปไหนครับยาย ขอโทษนะครับยาย ขอโทษนะยาย
คุมไว้คุมดีๆคุมดีๆ
ยายฮันเดอร์จะไปไหนยาย อยู่โดนยิงอยู่โดนยิง อุ้ย ยาย ไปไหน โอ้ยมองไม่เห็นเลย
เอาไม่เอาไม่เอาให้เกียรติเขาพอ
อะไรหมายงู
ไฟเราได้แล้วไฟเราได้แล้ว
พูดมาเหรอไอ้สัตว์
เยอะดำ
กูพูดอ่ะ
ให้เกียรติเขามึงฟังกู
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงฟังกูไอ้เว้ย
ใจเย็น
ง่ายนอนใต้ตีนกูอ่ะมึงฟังไว้ไอ้เหี้ย
เว้ยมึงฟังกู
ใจเย็นใจเย็น
เอา
ใช่ ใช่
สติเว้ย
เหี้ยใต้ตีนพวกกู
พี่เวอร์พี่เวอร์
พี่ทับเวอร์
พี่เวอร์น้ำตาลอะของเรา น้ำตาลอะของเราอีเหี้ยกูลงก่อนทำไมโอ
ไม่มึงมึงพอมึงสติหน่อยมึงให้เกียรติเขา เขามาให้เกียรติเราช่างมันมึงให้เกียรติเขาไป
เอเรียลอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้เวอร์เฮียกูบอกมึงแล้วพอขอไฟ มึงห่วงบะมึงอย่าห่วงบะเกินน้อง
ขอไฟขอไฟขอไฟอุ้ย
ไม่บัฟแล้วกลับมา
มึงขอไฟมึงมีสติมึงดึงสติกลับมาไอ้เฮีย
ได้เยอะพี่ได้
มึงเอาสติก่อน ไม่ไหวหรอก
ขอไฟก่อนขอไฟก่อน
เลิกบัฟ
มึงไล่ไปเลยมึงไล่ไปเลย
เลิกบัฟเลิกบัฟไป
ไม่มึงเลิกบัฟ
ไอ้เหี้ย
ขอไฟน้องเลิกบัฟฟังกูขอกูขอฟังกูพอแล้วพอแล้ว
ติดมือสติดมือพอแล้วเลิกบัฟ
มึงเลิกบัฟทองส่งมึงเลิกบัฟ
ใจเย็น
มึงเลิกบัฟอีกหลายไฟมึงใจเย็น
ไปแล้วพอพอ
มึงอุ้มศพติดมือซ่อมรถ
เดี๋ยวพี่เมย์ลง
โอเว่นน้องเลิฟอยู่ไหน
มันไม่ไหวกับเราสักไฟมึงไม่ต้องบัฟแล้ว
เฮ้ย มันเอาไปมันเอาไป
ไม่เห็นอยู่คนมีแค่นี้
มันชุบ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 
ไม่แยกเอาอีก
ไอ้มึงเอากล่องดีน้อง
ตายตายยังโง่
โง่มากโง่
ไม่บาปแล้วไม่บาปแล้วแค่นี้พอแค่นี้พอน้องแค่นี้พอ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 ไม่เอาแล้ว
อย่าอย่าพูดคำว่าเก้าอี้ผมขอผมขออย่าพูดคำว่าเก้าอี้
มานี่น้องน้องไม่
โง่มากโง่มาก
ไม้ไม้มีกล่องซ่อมไม้ติดตัวมาขอหน่อยเร็วรถรถกูบักรถกูบักรถไม่ได้
ไม่ไอเวอร์มึงโฟกมึงฟังกูอย่าบัฟคำว่าเก้าอี้อย่าอะไรทั้งสิ้นมึงขอไปด้วยเดี๋ยวเข้าไปใครบัฟไปเมื่อกี้มันต้องไปบัฟเขาให้เกียรติเขาด้วยเฮียต่อสุดท้ายแล้วมันโกรธกันขนาดก็ให้เกียรติเขาไป
เอาห่อก่อนได้ปะ
เหี้ยเก่งเดรัจฉานนี่ไม่ไหว
ได้พี่ได้
ไอ้เส้น
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ลมใจเย็น
เส้นเส้น
พอไหวเราไหว
มีสติหน่อยเส้น
เราชนะแล้วพี่พอพอพอ
ได้ยินพี่ได้ยิน
ฟัง
อย่าส่งเข้าบ้านอย่าส่งเข้าบ้าน
ไอ้เมื่อศพเข้าบ้านทำไมมันยาอ่อนปะเนี่ย
อย่าส่งเข้าบ้านมีสติเลยดิ
เอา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 ไปวางข้างนอกเลยน้องใครเอา
มึงเตรียมห่อมึงเข้าไปเตรียมห่อไอ้ยูจีนหยิบมาเผื่อพี่ด้วย
ต้องล็อกบ้านไม่ต้องล็อก
ไม่ต้องล็อกไม่ต้องล็อกไม่ต้องล็อก
เตรียมห่อมึงเข้าไปเตรียม
เปิดไม่ต้องล็อกเปิดไม่ต้องล็อก
มึงเข้าไปเอาห่ออย่ามึงป้นเหมือนเดิมนะมึงรู้กันอยู่แล้วอ่ะ
สตินะคะทุกคน
เตรียมห่อให้พร้อมเอาห่อใส่ช่อง
กูทำไมกูเปิดตู้ไม่ได้วะ
บ้านอ่ะ
ไม่รู้จะ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตายแล้วตายแล้ว
เชื่อกูลืมพี่หมูหวานพี่หมูหวานอยู่ไหนอะ
ว่าไงพี่ว่าไงไม่ไม่เป็นไรคอผมพังไม่พังง่ายหรอก
รีบเซ็ตหน่อยดิ
ไม่เร็วเร็วข้างในข้างในเร็วเร็ว
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
เร็วเร็วเร็วหน่อยเร็วหน่อย
รอไปนึงรอไปนึงรอไปนึง
ทำเวลาหน่อย
รถผมไม่รถผมไม่รถ
ไม่เป็นไรใจเย็นใจ
ไม่ใช่เสียงมันดังเฉย
กระเป๋าแปดศูนย์เนาะ
ไปมาขึ้นรถ
อุ้ยไม่ได้
มึงมึงมึงห่อแล้วออกเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเตรียมตัวมึงอย่าเพิ่งปล้นนะแต่ห่อข้างนอกนะ
แยกกันห่อ
มามามาแยกกันหน่อยแยกกัน
คนที่ห่อแล้วออกคนที่ห่อแล้วออกคนที่ห่อแล้วออก
คนที่ห่อแล้วออกคนที่ห่อแล้วออก
แป๊บนึงนะน้องเอ้ยเอ้ย
คันไหนมีศพเดียว
พี่โซระอยู่ไหนอะพี่โซระ
คันไหนมีศพเดียว
พี่พีซีเอามาเลยเอามาเลย
พี่โซล่า
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
ไว้หน่อยไว้หน่อยกระตุ้นเพื่อนหน่อยเฮ้ยมึงกระตุ้นเพื่อนกระตุ้นเพื่อนหน่อยมีสติเฮ้ยมีสติหน่อยเฮ้ย
ไม่ได้ซ่อม
แก้ว
ครบแล้วศพมันเกินมันมี
แก้วแบบศพกับเพื่อนมา
คนเราน้อยกว่าเยอะคนเราน้อยกว่าเยอะมาก พอแล้วพอแล้วบูพอแล้ว พอแล้ว หลานลุง
สติสติ
มึงจำกลวยนะเว้ยมึงไม่ต้องไปซีเรียสเว้ยกับสิ่งที่มันทำอ่ะ ใช้สติในการเล่นไอ้เหี้ย อุ้มมานะสอง พี่ พี่คาไว้ก็ได้นะคาไว้ก็ได้นะ
เราอุ้มกันหมดเลยเหรอครับ
คนคนเราน้อยกว่าหลายคนเลย คนเราน้อยกว่ากับเจ็ดคนแปดคน
เขา เขารอดเยอะอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นเขาไปอะเมื่อกี้